สวัสดีครับพวกเรา ตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์บัญชาการกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เราก็อยู่ในโหมดของการทำงานอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็มีแคมเปญ Bangkok We Are OK อันนี้ไม่ใช่คำที่เหมือนกับว่าเรา มีความสุขหรือสนุกสนานอะไร แต่ให้รู้ว่าเราเดินหน้าต่อนะครับ เราทำงานต่อ ส่วนผู้ที่ประสบ ความเสียหายผู้ที่เสียชีวิตติดค้างเรายังเดินหน้าช่วยเหลือต่อ แต่เราก็ต้องสร้างความมั่นใจในการก้าวเดินต่อของทุกคนนะ ผมว่านี้ก็ช่วยกันครับ เราไม่มี ความหมดหวังนะ แล้วก็ต้องสร้าง แล้วก็นี้ทีมงานเราก็ยังคึกคักอยู่ เต็มที่นะครับ นี่ฝ่ายตรวจสอบอาคาร ถูกไหมพร้อม นี่คือดูเคสต่างๆนะครับ ที่ประชาชนส่งเข้ามา มีทีมงานช่วยวิเคราะห์ดูรูปนะ แล้วก็ตอบนี่ มีวิเคราะห์ มีการตอบ มีผู้เชี่ยวชาญร่วมมือกันนะ จากวิทยากรรมสถานจากการไฟฟ้านครหลวงก็มา เอ๊ะใช่ป่ะนี่ มีกับปตทนะครับ ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็นั่งวิเคราะห์กันทำให้เราทำงานได้ ละเอียดขึ้นนะ แล้วก็ใช้บุคลากรที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วตอนนี้หน่วยการ ทำงานก็เข้มข้นนะ นี่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่ทำแคมเปญนะครับ ตอนนี้ก็ ด้านให้ความรู้ทำข้อมูลต่างๆ ทั้งทุกภาษานะ มีหลายภาษาที่จะต้องส่งออกไปนะ ทีมงานที่ติดต่อกับหน้างาน ตอนนี้ทีมงานใหญ่สุดก็เป็นทีมงานด้านวิศวกรรมที่ดูข้อมูลต่างๆนะครับ นะถานนท์เป็นไง ไหนลองดู
29 ประเทศครับ
เย็นนี้เราจะมีจริงแล้วต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นงานรื่นเริง แต่เป็นงานที่ผมว่าสร้างความ มั่นใจแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ ชื่องาน
Bangkok We Are OK ครับ
Bangkok We Are OK ที่ไหน
คอนเสิร์ต ที่สวนลุมเป็นหลักครับตั้งแต่ 4:30
สวนลุมนี่มีงานอะไรบ้าง
ก็จริงจริงช่วงนี้จะมีงานสัปดาห์หนังสือที่สวนเบญครับแล้วก็จะมีงานที่สวนเบญสวนลุมแล้วก็มีดนตรีในสวนอยู่แล้ว
ครับครับ เราก็จะมีพวก สัตว์นักทูต
สถานทูต
มาช่วยดู
แล้วก็มีวง เริ่มด้วย วง BMO ครับ
โอเค
เป็นออร์เคสตราของกทมแล้วก็จะมี swing dance ครับยาวเลยมาเต้นสวิงกันแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นวง อุบไว้ก่อนฮะอาจจะมี star มาครับ
โอเคครับ ก็จริงแล้วไม่ใช่เป็นงานรื่นเริงหรือคอนเสิร์ตอะไรแต่ว่างานที่เราให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้เห็นว่าเราสถานการณ์เราเดินหน้าต่อไปได้นะครับ
ก็ตรวจอาคารก็ต่อเนื่องครับอาจารย์
โอเคครับ
พี่ๆก็ตรวจกัน
เรื่องผู้ออกแบบของไอ้เรื่องตึกที่ถล่มเดี๋ยวคอนิดนึงนะผมว่าตอนนี้เป็นหน้าที่เขามีกรมประชาธิการผู้รับผิดชอบอยู่ อันนี้ส่วนอะไรก็ตายทำอะไรตรงนี้
อันนี้ก็เป็นกองกำลังเหมือนเดิมค่ะ เป็นทีมแอดมินที่มาช่วยกันตรวจข้อมูลสกรีนจาก ประชาชน
โอเค
ที่ส่งเข้ามาทางทัฟฟี่ฟองดูก็มีพี่ๆวิศวะค่ะมาช่วย
ครับ โอเคขอบคุณมากนะ
ฝากให้ทุกคนสามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้ตาม เฟรม Bangkok We Are OK ค่ะ
ครับ โอเคนะ
ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากนะอันนี้ก็เป็นทีมวิศวกรอีกทีมหนึ่งนะที่ช่วยวิเคราะห์อยู่ ขอบคุณมากครับพี่ขาวทุกคนนะอันนี้ก็คือช่วยดูเคส แล้วก็มีทีมอยู่หน้างานออกไปแล้ว20ทีมไปช่วยดูนะครับ ไปดูกี่140เคสก็ไปไล่ดูอยู่นะครับก็ต้องช่วยกันนะงั้นใครที่สามารถตรวจอาคารเองได้ก็ตรวจนะ อะไรที่ต้องการให้เราช่วยก็ช่วยอ่ะโอเค นี่ทำอะไรทีมงาน นี่มอนิเตอร์ข้อมูลอะไร โอเคครับได้ครับนะ โอเคสวัสดีครับสวัสดี นี่ทีมงานไอทีนะ อันนี้ฝั่งด้านปภนะ อันนี้ปภใช่ไหมจ๊ะเอ๊ะอยู่ไหนอันนี้ปภป่ะ
ผมว่า
ครับสวัสดีครับปภก็ดูเรื่องการเยียวยา เดี๋ยวต้องรีบออกมาตรการเร็วนะ สมมติว่าคนที่เกิดอยู่บ้านไม่ได้ต้องไปเช่าบ้านอยู่เนี่ยได้ค่าเช่าได้ไหม เดี๋ยวจะดูระเบียบให้เรียบร้อยนะครับว่าจะชดเชยอะไรได้บ้างฝากดูให้ละเอียดนะ นี่ทางกระทรวงต่างประเทศสวัสดีครับกระทรวงต่างประเทศกรมประชาสัมพันธ์ ขอบคุณมากนะเดี๋ยวจะมีแถลงข่าวเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะตอนบ่าย ครับ ก็ไม่หยุดนะทุกคนมาอาทิตย์ก็มาสารสมัครราชการก็เต็มที่ นะครับ ตรงนี้เราคุมแล้วเราเอาเอกสารกลับคืนหมดแล้วนะ28แฟ้มที่ไปเอาออกมาจริงแล้วก็ผิดกฎหมายเพราะว่ามันเป็นเขต สาธารณภัยห้ามคนเข้าคนออกโดยไม่รับอนุญาตเพราะฉะนั้นคนเข้าไปก็คือผิดแล้วคนออกมาก็ผิดนะเพราะฉะนั้นก็คือ ผิดกฎหมายนะครับทีมงานต่างๆนะ โอเค บรรยากาศก็ยังเต็มที่อยู่ที่หน้างานก็มีทีมงานกู้ภัยนานาชาตินะหลายชาติมาร่วมกันนะแล้วก็แบ่งเป็นโซนให้เขาไปช่วยกันทำงานกันก็ประสานงานอยู่หน้างาน ตอนนี้ผมต้องเร่งสร้างความมั่นใจกลับคืนมานะ โอเคครับทุกคนก็ช่วยกันเต็มที่นะ ก็มากันแบบ ด้วยใจจริงๆนะทุกคน ก็เป็นศูนย์บัญชาการที่คึกคักแล้วก็เป็นความร่วมมือร่วมใจของหลายภาคส่วนนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวจะอธิบายนิดนึง สวัสดีครับเฮ้ยแต่นนท์อธิบายเรื่องที่เราให้ตรวจสอบอาคารนี้เดี๋ยวเอาไงใครจะพูดได้
เดี๋ยว
มาหาใครจ๊ะ หาพ่อ
ส่งพ่อแล้วเดี๋ยวจะไป
มาส่งพ่อ
มาอาสาช่วย
โอเค ผมพูดเองก็ได้มา
ได้ครับ
เอามือออกดีนี่คือแล้วผมมีออกประกาศไปนะเรื่องให้อาคารสูงจะแล้วมีอาคารอยู่9ประเภทเดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยนะ คือมีอาคารอยู่9ประเภทที่เป็นอาคารที่ต้องมีผู้ตรวจสอบอาคารอยู่แล้วนะก็ได้แก่อาคารที่สูงเกิน23 เมตรเรามีอยู่ 3,350 อาคารอาคารขนาดใหญ่พิเศษเกิน 10,000 ตารางเมตร590 อาคารอาคารชุมนุมคนแสดงสินค้าคนจำนวนมากประชุมมีอยู่295 อาคารโรงมหรสพ22 อาคารโรงแรมตั้งแต่80 ห้องขึ้นไป228 อาคารสถานบริการที่เกิน200 ตารางเมตร116 อาคารอาคารชุดหรือคอนโดตั้งแต่ 2,000 ตารางเมตรขึ้นไป 5,389 อาคารโรงงานที่มากกว่า1ชั้น291 อาคารแล้วก็มีป้าย 1,081 ป้ายทั้งหมด 11,362 โครงสร้างอาคารเหล่านี้ตามกฎหมายต้องมีผู้ตรวจสอบอาคารอยู่แล้วนะแล้วก็เพราะฉะนั้นผมว่าหลักการคือว่าเราไม่สามารถไปตรวจอาคารเหล่านี้ได้ ทุกอาคารเพราะมันต้องเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของอาคารด้วยนะนั้นทางราชการเองคงไปตรวจทั้ง 11,000 อาคารเนี่ยให้ไม่ได้แล้วเราเลยมีคำสั่งออกไปว่าให้อาคารเหล่านี้ทำการ หาผู้ตรวจสอบอาคารมาตรวจสอบอีกทีนึงตามกฎหมายก็ต้องตรวจสอบทุกปีอยู่แล้วแต่นี้เราขอให้ตรวจสอบเพิ่มแล้วก็ให้เวลา2 อาทิตย์จริงๆแล้วเนี่ยเราก็คือเป็นการแนะนำเพราะว่าเพื่อให้ช่วยแบ่งเบาภาระจากภาครัฐแล้วก็คือเร่งตรวจสอบอาคารให้เร็วขึ้นเพื่อให้ ช่วยกันนะนี่ถ้าเกิดอาคารไหนไม่สามารถตรวจสอบอาคารได้ภายใน2 อาทิตย์ก็ขอให้แจ้งมาและขอให้ยืนยันว่าอาคารมีความปลอดภัยเท่านั้นเองนะไม่ได้มีบทลงโทษอะไรเป็นการขอความร่วมมือที่เราให้ deadline ไปเพื่อให้มีกรอบในการดำเนินงานถ้าเราไม่มี deadline เนี่ยสุดท้ายทุกคนก็ไปเรื่อยเลยเราก็ให้กรอบว่า2 อาทิตย์ช่วยตรวจสอบถ้าตรวจสอบไม่ได้หรือมีปัญหาอะไรก็ให้แจ้งมาแล้วก็ให้แจ้งว่าจะยืนยันความปลอดภัยได้อย่างไรนะส่วนเรื่องการเปิดใช้อาคารนี่เป็นหน้าที่ของเจ้าของอาคารต้องตัดสินใจเองเพราะเราไม่สามารถเข้าไปตัดสินใจแทนทั้งหมื่นอาคารได้ยกเว้นอาคารที่มีความเสียหายรุนแรงทางสำนักโยธาจะเข้าไปสั่งห้ามใช้อาคารนั้นอาคารที่กทมจะสั่งห้ามใช้อาคารเนี่ยคือมีความเสียหายรุนแรงเห็นได้ชัดเจนซึ่งตอนนี้ไปอยู่2อาคารนะที่เราแจ้งไปแล้วก็ต้องเข้าใจว่าตกลงว่าสิ่งที่เราสั่งไปให้ตรวจสอบอาคารเนี่ยเฉพาะอาคาร9ประเภทซึ่งเขาต้องมีผู้ตรวจสอบอาคารอยู่แล้วงั้นอาคารบ้านเรือนทั่วไปไม่ต้องกังวลนะครับ อันที่สองคือ การเข้าใช้อาคารขึ้นอยู่กับเจ้าของอาคารที่จะตัดสินใจเลยนะแล้วก็ถ้าทำไม่ได้ภายใน2 อาทิตย์ก็ให้แจ้งเรามาว่าทำไมทำมีอุปสรรคอย่างไรไหมขาดผู้ตรวจสอบอาคารเหรอแล้วเราจะมั่นใจได้ไงว่าอาคารเหล่านี้ปลอดภัยที่จะให้สาธารณชนเข้าใช้นะนั่นก็เป็นการทำความสั่งให้ชัดเจนขึ้นนะก็จะได้อธิบายก็ทุกอย่างก็เพื่อความมั่นใจฮะตอนนี้หน้าที่เราต้องพยายามสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนงั้นอาคารทั้งหมดหมื่นอาคารเนี่ยกทมไม่สามารถเข้าไป verify หรือว่าไปตรวจสอบได้ทุกอาคารนะงั้นเจ้าของอาคารจะรู้ประวัติอาคารตัวเองดีที่สุดผู้ตรวจสอบอาคารที่เคยตรวจสอบอาคารเหล่านี้แล้วจะรู้ประวัติดีที่สุดก็จะสามารถประเมินเบื้องต้นได้เลยถ้ามีความเสียหายรุนแรง แล้วเราทราบกทมก็จะไปสั่งห้ามใช้อาคารก่อนแต่วันจันทร์พรุ่งนี้คนที่จะตัดสินใจเบื้องต้นเลยคือเจ้าของอาคารที่มีข้อมูลอยู่จำนวนทั้งหมดเนี่ยที่กล่าวไปนะก็เพื่อชี้แจงให้ความเข้าใจมากขึ้นโอเคไหมอย่างนี้ นะเข้าใจไหมสารน
เข้าใจครับอาจารย์
โอเคส่วนด้านหนึ่งก็ดำเนินการต่อไปนะครับแล้วก็พยายาม ช่วยกันนะครับมีอะไรที่จะทำให้ทำก็แจ้งเข้ามานะแล้วก็ค่อยไอ้เรื่องการตรวจอาคารต้องใช้เวลานิดนึงครับเพราะว่ามีจำนวนมากเราก็พยายามไปดูแล้วก็พยายามระดม วิศวกรให้มากที่สุดนะ โอเค ขอบคุณนะครับพวกเราก็ Bangkok We are OK ฮะอาจจะไม่ได้ 100% เหมือนเดิมแต่ว่าผมว่าเชื่อว่าเรามาถูกทางนะร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันและก้าวไปด้วยกันครับส่วนเรื่องทีมของ ผู้เสียหายเราก็จัดดูแลญาติผู้เสียหายนะมีตั้งเต็นท์มีอาหารน้ำดื่มมีการหาล่ามจากภาษาต่างชาติเพื่อไปช่วยดูแลญาติที่ผู้ที่เรายัง สูญหายอยู่นะก็ดูแลให้ครบถ้วนทุกอย่างส่วนผู้ที่โดนอาคารสีแดงสองหลังแล้วยังหาบ้านไม่ได้ตอนนี้ก็เป็นยังไงนะตอนนี้เรามี Airbnb ให้
Airbnb ให้ 1,000 คืนครับ ก็ตอนนี้มีแจ้งความจำนงมาที่พระโขนง25 คน แล้วก็ที่จตุจักร99 คน รวมเป็น 124 คน
อาคารที่
ที่สีแดง
สีแดงอยู่ซึ่งเจ้าคนรู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้ว
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่รู้แสดงว่าเราไม่โดน
ใช่ครับ
มันคนที่โดนคือคนที่รู้อยู่แล้วเพราะว่าเราแจ้งมาตั้งแต่วันแรกแล้วที่มีอาคารที่ห้ามใช้อาคารอยู่ครับ โอเคครับก็ขอบคุณนะพวกเราก็ช่วยกันก้าวหน้าแล้วก็ทุกอย่างก็ชีวิตเดินต่อไปครับแล้วคนที่ประสบภัยเราประคับประคองดูแลนะคนที่เดินหน้าไปก็เดินไปแล้วก็ช่วยกันดูแลคนรอบข้างเราด้วยนะเดินไปด้วยกันฮะ ผมว่าเอาก้าวไปได้นะมั่นคงแต่ว่าเราอย่าทิ้งกันแล้วก็มีน้ำใจให้กันนะ โอเคขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะ โอ้คึกคักเหมือนเดิมนะครับ นี้อยู่ที่เสาชิงช้านะครับเราแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ใครว่างก็ไปตามสวนนะไป สบายใจขึ้นมีดนตรีเล่นไม่ใช่งานเฉลิมฉลองแต่เป็นงานที่เรามาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ที่สวนลุมก็จะมีวงดนตรีมีอะไรแล้วมีทูตด้วยนะทูต28ประเทศ จะมาร่วมกับเราเพราะว่าเขาจะได้เป็นคนที่ส่งสัญญาณให้กับทั่วโลกว่าประเทศไทยกรุงเทพไปได้ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวคือตอนนี้คลิปเรื่องตึกถล่มมันเผยแพร่ไปเยอะมากคนอาจจะนึกว่าทั้งกรุงเทพเป็นอย่างนั้นเราก็อยากจะส่งสัญญาณให้รู้ว่า VLK นะเราไม่ได้เป็นอย่างในคลิปที่ส่งไปมันเป็นแค่ตึกเดียวมุมเล็กๆมุมหนึ่งในกรุงเทพคนที่เสียหายจากตึกนี้เราดูแลเต็มที่นะครับเราไม่ใช่ว่าเราลืมพวกเขาแต่ที่เราบอกว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่แบบนั้นส่วนใหญ่ก็ยังเดินไปได้ก็ต้องสร้างความมั่นใจกลับคืนมา โอเคครับ โดนเข้าใจว่าเอาคืนมาแล้วนะเอกสารเขาแจ้งเนี่ยก็คือตอนนั้นคงสถานการณ์คงนัวเนียนิดหน่อยตามหลักมันเป็นเขต ก็เรียกว่าเขตประสบ สาธารณภัยต้องห้ามคนเข้าคนออกเป็นหน้าผอเขตตอนนี้เราก็ไป secure พื้นที่โดยรอบแล้วนะครับก็ช่วงแรกอาจจะนัวเนียนิดหน่อยก็แต่ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเข้าใจว่าเอกสารได้คืนมาแล้วนะที่เอกสารที่ออกไปจากตึก ครับโอเคนะ ขอบคุณมากทุกคนก็ถ้ามีโอกาสก็ไปเจอที่สวนลุมไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะไม่ได้ไปเฉลิมฉลองอะไรนะครับไม่ได้มีการเฉลิมฉลองแต่เป็นการให้กำลังใจเป็นการทำให้เรามาเจอกันจับมือกันแล้วก็ก้าวเดินไปด้วยกันนะนั้นคำว่าแบง Bangkok We Are OK ไม่ใช่ว่าเราเฉลิมฉลองหรือเราโม้โอ้อวดอะไรมันคือการที่เราให้กำลังใจซึ่งกันและกันว่าเรายังอยู่ได้เรายังไปได้เราจะจับมือและเดินไปด้วยกันได้ โอเคนะครับขอบคุณนะครับ คนที่บัญชาการเป็นผู้อำนวยการสำนักบรรเทาป้องกันรักษาภัยครับผอ.สพ.ซึ่งเป็นโดยตำแหน่งอยู่แล้วจริงแล้วก็ร่วมกับผอ.เขตนะครับ